สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan Jumpa กันมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกสองรอบ ตอนประมาณห้าโมงแลง ห้าโมงแลงกับประมาณทุ่ม โอ้ย ลงอย่างใหญ่เลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ อันกอไม้พี่นกอันตะกำเบิกบานเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมา เขียวชอุ่มค่ะ สดชื่น มันก็เลยเป็นอากาศดี กะ แต่ก็อย่างว่าเนาะค่ะเนาะ บ้านเรามันเป็นหน้าร้อน จักหน่อยสวยๆ อันบ่ายๆก็เป็นอากาศร้อนอบอ้าวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น ลมพัดเย็นๆค่ะ แดดก็ออกก็บ่จ้าปานเลย เป็นอากาศดีค่ะ มาค่ะ อากาศดีๆก็นี่ค่ะ ที่บ้านสวนนี่จ้ะเด้อ กับกาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะ กับเอิ้น Tutaphafan Jumpa มาเด้อจ้ะ ว่าน่ะเอาหมอนมาซ่อมนะคะ บังเฮยเบิ่งหมอนไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มองนี้เพิ่นขาดออกหน่อยนึง ก็เลยนำมาซ่อมเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ ใช้สะดวกเด้อค่ะ เพราะเพิ่นยัดนิ้ว หมอนอันนี้สมัยแม่เอ่ยเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นทำของที่ระลึกเนาะค่ะเนาะ ตัวไม่อยู่แต่ว่าของใช้ยังอยู่ค่ะ มีหลายเบอร์เด้อค่ะนำเงินเลย เพราะผู้เฒ่าเพิ่นชอบเอ็ด แล้วก็นำมาเย็บตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เย็บก็แป๊บเดียวค่ะ กินกาแฟก่อนแล้วจึงเย็บเนาะค่ะเนาะ เย็บตรงที่มันขาดหน่อยนึง มันหลุดเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็หลายปีแล้วบ่ตีดอกค่ะ ไหมเพิ่นก็หลุด ด้ายมันก็ยุ่ยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังได้เห็นอยู่นะคะ ฝีมือของแม่นี่ ยังได้ใช้อยู่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟซะก่อนแม่ค่ะ ด้ายหยิบก็ของผู้เฒ่าเด้อค่ะเนี่ย <laughs> ยังได้ใช้ยังได้อยู่หมดเลยค่ะทุกอย่าง อะ เอื้อยน่ะดื่มกาแฟมาหมด เอื้อยน่ะมาหยิบหมอนเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดถ้วยพอดีค่ะ อะ วันนี้ก็ทำงานหยิบหมอนต่อค่ะ เอ้ย Tutaphafan ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนค่ะ ให้มีความสุขกับมื้อใหม่แม่นบ่ค่ะ ก็สดชื่นสดใส ตามอันที่ตัวเองต้องการเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ